พี่ครับ เป็นไรพี่
ไม่ต้องไปยุ่ง
ไม่พี่ร้องไห้เป็นไรเผื่อผมช่วยพี่ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตายเหมือนกันหรือยัง
คือ พี่ฟังผมก่อนนะ ลูกพี่อาจจะไม่มีแล้วแต่พี่ยังมีเมียอยู่ที่ต้องดูแล เขาอาจจะรอความช่วยเหลือจากพี่ก็ได้พี่ต้องรีบไปช่วยพี่เข้าใจปะ พี่มานั่งร้องไห้ไปนี่มันเสียเวลาพี่เดี๋ยวมันจะสายเกินไป เขาอาจจะคิดว่าตอนนี้นะเขายังคิดว่าเขาอะนะรอความช่วยเหลือจากพี่อยู่พี่ต้องคิดอย่างนี้นะ พี่ไม่ต้องคิดอะไรเลย การสูญเสียเป็นเรื่องปกติเลยพี่ใจเย็น สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ กำลังจะเดินเข้าป่านะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ๆฟ้าก็มืดเฉยเหมือนฝนจะตกนะผมก็จะรีบเดินทางเข้าไป ทำธุระกับท่านอาจารย์หน่อยเพราะว่าอาจารย์ผมเรียกผมนะ แล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ห้างเก่าของผมด้วยนะแต่ตอนนี้คือผมยังอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยจะลังเลอยู่ว่าจะไปดีไหมเพราะว่าหมู่บ้านผมฟ้ามืดเหมือนฝนมันจะตกนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรแต่ผมนัดกับท่านอาจารย์ไว้วันนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะต้องรีบเดินทางไปกันเลยนะทุกคน ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ ผมมีของจะนี่ทุกคนกำไรนะยังมีอยู่นะทุกคนถ้าสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้หรือว่า ID Line เบอร์นี้ได้เลยนะทุกคนก็ติดต่อมาครับ ไปทุกคนรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน วันเนี้ยผมจะกลับไป เยี่ยมห้างเก่าผมนะ ห้างเก่าๆของผมเลยอะ ที่ผมไม่ได้มาก็ประมาณ 6-7 เดือนได้นะทุกคนนี่ก็ระหว่างทางก็ ไผ่ล้มไผ่อะไรหมดเลยนะ แสดงว่าไม่มีคนมาเลยนะที่นี่ แล้วคือป่านะรกขึ้นนะรกขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคน ป่ารกมากๆเลย แต่ผมก็พอจำทางได้อยู่ โอ้ คนดูสิ รกมากๆเลยนะ ถ้าแบบ นี่ ถ้าจำไม่ผิดนะห้างผมจะอยู่แถบข้างๆนู้น เดี๋ยวผมไปวนหาดูก่อนนะ แต่ผมบอกเลยว่า รกขึ้นเยอะเลยนะที่นี่ อุดมสมบูรณ์มากตรงนี้ ไม่รู้ว่าสภาพห้างของผมนี่ เป็นยังไงไม่แน่นะแต่ผมว่านะ น่าจะแย่ไปแล้วอะ โหตรงนี้แอ่งน้ำมัน เป็นอย่างนี้นะ น้ำแม่งดำปี๋เลยทุกคนดูดิ น้ำดำมากๆเลยนะครับ นี่ ปกตินะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะที่ผมมาห้างผมประจำนะ ผมจะขึ้นมาช่องนี้ทุกคน ขึ้นมาช่องนี้นะแล้วก็ จะแยกช่องนี้แถวๆเนี้ยแต่ทางมันไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวน่าจะต้องลุยกันทางใหม่ทางนี้เลย แต่ดูแล้วเหมือนมันจะมีคนมาอยู่เหมือนกันนะที่นี่ เห็นรอยฟันรอยอะไรอยู่ ดูสิ โหเปลี่ยนไปเยอะเลยนะทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปผมได้เลยนะ คลิปที่ผมมาที่ห้างเก่าผมนะ แต่มันก็มีน้ำอยู่นะในนี้ แต่ความรกนี้ผมบอกเลยว่า รกมากๆเลยนะ ถ้าอยู่ไม่ไกลนี้ ผมก็พอจำทางได้อยู่นิดหน่อยนะ บนไหนวะ น่าจะ ช่องนั้นมั้ง นะ น่าจะช่องนั้น ผมไม่ได้มานานจริงๆนะทุกคนดู คือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ตรงนี้นะ โล่งมากๆเลยนะช่องเนี้ย โล่งแบบโคตรโล่งเลยอะทุกคน ก็ตั้งแต่เจอนี่น่าจะเป็นรอยน้ำป่านะ รอยเนี่ยนะอาจจะเป็นน้ำป่า พัดพวกกอไผ่ ต้นไผ่มานะ โอ้โหทุกคน ไม่เหลือชิ้นดีครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะว่าเป็นห้างมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอเก็บกระเป๋าไว้ด้านล่างนี้ก่อน ถ้าให้เดินขึ้นเขาไปนี่น่าจะ แย่แน่ๆ บอกมานะของเต็มเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ดูห้างผมนะ แล้วเมื่อก่อนที่ผมมาใช่ไหม ช่องข้างๆเนี่ย ผมปลูกต้นไม้ไปเต็มเลยนะ ตอนนี้ไม่เหลือสักอย่างเลยนะทุกคน แล้วอีกอย่างนะที่ผมเคยเก็บไว้นะ ไม่น่าจะอยู่แล้วนะน่าจะเป็นที่ผมเคยเก็บไว้คือจอบนะทุกคน จอบขุดดินนะ แต่นี่ไม่อยู่แล้ว โอ้โห เละหมดเลยนะทุกคน แต่ช่วงนั้นก็คิดถึงเหมือนกันนะ ที่ผมเคยมานอนที่นี่มาทำคนเดียวด้วยนะตรงนี้ โอ้ สภาพนี่คือ โอ้ไม่ได้นี่ยังมีร่องรอยที่ผมเคยปลูกผักนะ ถ้าพี่ FC ที่เคยติดตามผมเมื่อก่อนนะ รู้จักห้างนี้ดีนะเพราะว่าผมมาทำ ถ่ายวิดีโอที่นี่บ่อยมากๆเลยนะ ทำเป็นทรงอะไรต่างๆยกดิน ทำคนเดียวเหนื่อยสุดๆนี่ก็เป็นช่องทางเดินนะ ที่ผมขุดไว้แล้วก็ด้านล่างเนี่ย นู่นเห็นไม้ตั้งๆไหม ก็คือผมปลูกผักไว้นั่นน่ะนะ แล้วก็รอบๆที่พักผมนะ มันจะมีมันสาคู น่าจะเรียกว่ามันสาคูนะปลูกไว้รอบเลย แล้วก็จะมีต้นกล้วยด้วยแต่เนี่ย ไม่มีอะไรรอดสักอย่างเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรรอดจริงๆ เดี๋ยววันนี้ผมแค่ผ่านทางมานะทุกคน ว่าที่ผมจะมาวันนี้คือ เดินสวนต้นน้ำขึ้นไปนู่นทางน้ำไหลนะต้องเดินสวนขึ้นไปด้านบนเขาฝั่งนู่น เลยแวะมาก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆชมกันนะ ก็พี่ๆคิดถึงบอกไม่รู้นะแต่ผมคิดถึงมากที่นี่ แต่ถ้ามา ทำอะไรอีกครั้งหนึ่งนี่คือ น่าจะน่ากลัวกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าป่ามันรกนะไม่รู้ว่ามีสัตว์ร้ายหรือว่าสัตว์อะไรมาอยู่บ้างหรือเปล่า นะ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกันไปแล้วแหละทุกคน แค่มา เยี่ยมชมห้างเก่าๆนี่ยังมีรอยตะปูอยู่เลยนะทุกคนดูตะปูที่ผมเคยตอกไว้นะ ไม้นี่ทนมากๆ เดี๋ยว ผมจะเดินทางต่อแล้วครับ แต่เดินป่าช่วงนี้ถือว่าสบายนะ คืนนี้ผมเตรียมของมาไว้เยอะมากทุกคน ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าเราจะนอนป่ากันดีไหม แต่ก็ถ้าไม่นอนถ้าทำภารกิจอะไรเสร็จ ก่อนค่ำนะ ผมก็จะกลับแต่ถ้ามันเกินค่ำไปแล้วนะ ก็จะนอนนี่แล้วกัน โอ้ตรงเนี้ยนะถ้าเป็นช่วงแรกๆนะตรงนี้โล่งมากๆทุกคนแล้วก็สวยเนี่ยจุดเนี้ยนะ โอ้แต่ตอนนี้คือ มองแบบเหมือนภาพเก่าๆไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อแล้วครับทุกคน กระเป๋าก็หนัก ไปเดินทางสักระยะหนึ่ง ถ้าถึงที่หมายเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนดูอีกนะ นี่แค่มาเก็บภาพคร่าวๆนะทุกคน ผมคิดถึงมากที่นี่ ทางไหนวะเนี่ย โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะขอเดินทางมุ่งหน้าตรงไป ยอดห้วยเส้นนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าระหว่างทางเนี่ย จะเจออะไรบ้างนะทุกคนไปกันครับ ทุกคนครับตอนนี้นะ ผมได้เดินเท้ามา หรือว่าเดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ ซึ่ง ผมยังไม่เจอทางประจำที่ผมเดินเมื่อก่อนเลยนะ ทางมันเปลี่ยนไปมากๆเลยนะทุกคน แต่ผมยังจะล้อห้วยอยู่นะด้านล่างนี้ก็ยังเป็นห้วยนะ แต่ไม่แน่ใจทุกคนว่าวันนี้จะได้ ออกจากป่าหรือเปล่าผมว่าน่ามีค้างคืนแน่นอนนะ ทางเดิมๆหรือว่าทางเก่านี่ผมยังไม่เจอเลย แต่มันน่าจะอีกไม่ไกลแล้วแหละเท่าที่ผมเดาแล้วก็ดูจากป่านะ เพราะว่าถ้าถึงโซนประมาณนี้นี่อีกระยะหนึ่งน่าจะพ้นแล้วแหละ แต่คือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือน่าจะจำกันได้นะแต่นี่มันรกไปไงทุกคนทางเก่าๆไม่มีเลยอะ แล้วก็ไม่มีคนสัญจรด้วยนะ เดินป่าแบบนี้นี่ เหนื่อยแน่ๆ ก็คือตอนนี้มันก็เริ่มมืดนิดๆแล้วนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ ช่องนี้เหมือนมีคนไหลลงมานะ ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ เสียงอะไรร้องวะ คนนี้ว่ะ เสียงคนนะทุกคน เสียงอยู่ทางไหนวะเนี่ย ทางก็รกมากๆเลย ไหนวะเนี่ย คุณพี่ครับ
ไม่เคย
เป็นไรพี่
ไม่ต้องไปยุ่ง
อ้าว ไม่พี่ร้องไห้เป็นไรเผื่อผมช่วยพี่ได้นะ
มีพวกโจร มันฆ่าลูกกู
เอ๊ะทุกคน ใช่เปล่าวะ ไอ้นี่ที่มันเคยปล้นผมไง อ้าวพี่ จำผมได้เปล่า อ้าวเมินผมเฉย พี่เป็นไรเนี่ย
โจร มันฆ่าลูกกู
โอ้โหทุกคนนะ แล้วคือพี่ไปช่วยไม่ทันเหรอ ฮะ โอ้โหทุกคน ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อน <sighs> ทุกคนเอ้ย นี่ผมเข้าไปทำ ช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย ใจเย็นก่อนนะพี่นะใจเย็นก่อน ดูนี่ลึกมากๆทุกคน
ลูกกูตายแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นผมเข้าใจนะการสูญเสียนะ แต่พี่ยังต้องมีชีวิตต่อนะ
กูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ลูกชายคนเดียวของกูตาย
<sighs> พี่ใจเย็นก่อนผมเข้าใจนะพี่คิดดีๆ พี่อาจจะยังมีเมียอีกนะที่จะต้องดูแลหรือว่าต้องไปช่วยหรือเปล่า พี่ต้องใจเย็นก่อน ตั้งสติก่อนพี่ ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะ ใจเย็นก่อน
กูไม่รู้ ว่าตอนนี้เมียกูเป็นอย่างไรบ้าง
พี่ก็ใจเย็นก่อนนะคือ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตายเหมือนกันหรือยัง
พี่ฟังผมก่อนนะ ลูกพี่อาจจะไม่มีแล้วแต่พี่ยังมีเมียอยู่ที่ต้องดูแล เขาอาจจะรอความช่วยเหลือจากพี่ก็ได้พี่ต้องรีบไปช่วยพี่เข้าใจปะ พี่มานั่งร้องไห้ไปนี่มันเสียเวลาพี่เดี๋ยวมันจะสายเกินไป เขาอาจจะคิดว่าตอนนี้นะเขายังคิดว่าเขาอะนะรอความช่วยเหลือจากพี่อยู่พี่ต้องคิดอย่างนี้นะ พี่ไม่ต้องคิดอะไรเลย การสูญเสียเป็นเรื่องปกติเลยพี่ใจเย็น
กูไม่น่าเลย น่าจะอยู่กับลูกเมียกู แต่วันนั้นลูกกูก็คงไม่ตาย
พี่มัน คือมันพลาดไปแล้วนะ มันเกิดมาแล้วเราทำอะไรมันไม่ได้หรอกพี่ ต้องใช้ชีวิตต่อพี่
กูต้องกลับไปดูเมียกู
ใช่พี่พูดถูก
แต่กูก็ไม่รู้ว่ามันตายเหมือนกันหรือยัง
ผมว่านะเขายังรอความช่วยเหลือจากพี่อยู่พี่ต้องคิดอย่างนี้ดิ
แล้วเองไปไหน
ผมก็เดินผ่านมาทางนี้แหละแต่เนี่ยผมตอนแรกผมหลงอยู่ด้านล่างนู่นแต่เนี่ยผมจำได้ทุกคนไอหินก้อนนี้นะ ผมจำมันได้ละหินก้อนนี้เดินทางไปอีกไม่ไกล แล้วพี่ต้องไปทางไหนเนี่ย
ข้าต้องขึ้นไปข้างบน
น่าจะไปทางเดียวกับผมเลยแหละ โอ้ยไม่เป็นไรพี่ เจอกันครั้งล่าสุดนี่คือ ผมยังให้ อะไรเขาไปอยู่เลยนะ แต่เสียดายนะช่วยไม่ได้ ไม่เป็นไรพี่
ต้องกลับไปช่วยเมียกู
โอเค
ขอบใจเองมาก
ได้พี่แล้ว
ข้ามานี่ข้าก็กะจะมาผูกคอตาย
โอ้ยพี่
ที่แห่งนี้
ไม่ได้พี่ไม่ได้ดิคิดอย่างนี้ไม่ได้ดิ พี่ยังมีเมียนะพี่
แต่พอลูกข้าตายเมียข้าก็ไม่เห็นข้าก็คิดว่ามันตายตามไป
ยังพี่อย่าเพิ่งคิดอย่างนี้
ข้าก็จะมาผูกคอตาย
ไม่ได้พี่อย่าคิดอย่างนี้
เองจะไปทางไหน
ผมน่าจะเดินตามห้วยนี่ไปแหละครับ
เฮ้ย ไปเราไปทางเดียวกัน
ใช่ไหม
เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปกับเองด้วย
ไปเดี๋ยวผมไปส่งครึ่งทางก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ขอให้มันปลอดภัย
พี่นำทางไปผมได้ผมจำทางไม่ค่อยถูกเลยแถวเนี้ย ก็เดินตามเนี่ยเดี๋ยวไปรอผมด้านหน้าก็ได้นะพี่นะ เดี๋ยวตามไปพี่ ทุกคนนี่ ผมจำได้นะ คือถ้าผมไม่ได้ยินพี่แกนี่ผมไม่รู้ทางเลยนะทุกคนเพราะว่า
มันรอดด้วยเถิด อย่างน้อย ก็ยังมีเมียกูอยู่
ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นนะ ไม่ต้องร้องไห้พี่ นี่ทุกคนผมยังจำหินก้อนนี้ได้นะ ซึ่งผมเคยเจอคนเมืองลับแลอยู่ที่นี่กันนะ เคยมาใช้ชีวิตแล้วผมพามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะบริเวณตรงนี้จะมีแจกันอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าคนเมืองลับแลนะเขาเคยเก็บไว้อยู่ แจกันเล็กๆอ๋อนี่ไง ทุกคนนี่ไง โอ้โหเดี๋ยวผม ดึงออกมาให้ดูนี่ดูจากโอ้มีน้ำด้วย ดูจากรอยก็น่าจะอยู่มาสักพักแล้วนะ แจกันไม่หายไปไหนเลยนะ เออดีว่ะ แจกันแจ๋วมากนะทุกคน แต่รอบนั้นน่ะ คือที่เขาหายไปนะ ผมได้ยินมาว่าเลยนะ มันถ้าจำไม่ผิดไอ้เรื่องล่าสุดนะที่ผมเคยมาที่เนี่ย ผมช่วยคุณมึงรับแลสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้คือเขามอบเป็นสิ่งของที่ช่วยเหลือแกนะ ผมไปเจอเขาล่าสุดใช่ไหมเขาบอกว่า ไปดูที่โคนหินหรือว่าเพิงหินนะเขาเก็บของไว้อยู่ หลายอย่างนะแต่ผมดูแล้วนะ ครั้งนั้นนะผมมาแต่มันมีโจรทุกคนโจรปล้นไปก่อนนะ โจรปล้นไปก่อนแล้วก็เหลือแค่แจกันนี้แหละเพราะว่าซ่อนอยู่ด้านในนี่แต่นี่คือผมไม่เอานะตรงนี้แต่มันคือของผมนั่นแหละ พี่ ไปไปไป โอ้ คนเอ้ยแต่ ก็น่าสงสารแกเหมือนกันนะครั้งล่าสุดนี่คือแกกำลังมีกำลังใจไปช่วยลูกเมียอยู่เลยนะ ครั้งนี้มาเจอนี่โอ้โหร้องไห้ใหญ่เลย คิดสั้นด้วยโอ้โหไม่ได้พี่ไม่ได้ โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็ ผมมี เพื่อนร่วมทางแล้วแหละที่จะไปยอดน้ำตกแห่งนี้นะ
แล้วเองจะไปไหน
ผมเหรอ ผมจะขึ้นไปหา ไปทำธุระด้านบนหน่อย
อืม
ไปหาอาจารย์ผม
อืม
แต่ผมไม่ขอบอกนะไปทำอะไร
อืม
แต่ไปกับผม ถ้าถึงจุดที่พี่จะไปพี่ก็แยกกับผมได้เลยนะ
ได้
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะไม่คิดว่าในป่าแบบนี้นะ
ขอบใจเองมากนะ
ครับผม
ที่มาช่วยพูด
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
ถ้าไม่ได้มีถ้าไม่ใจเองนี่
คนเหมือนกันช่วยๆกันไปครับ
ข้าคงผูกคอตายไปแล้ว
โอ้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ นะ โอเคครับทุกคนในป่าแห่งนี้นี่ยังดีนะที่เรามีเพื่อนร่วมทางนะถือว่าปลอดภัยอีกระดับหนึ่งเลยนะ ไปกันพี่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชมคลิปผมถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ไป let's go.